เอาทาอยู่โดนน้ำมัน
โดนแล้วใหม่
อืมเอาโดโลไมต์มาใส่ติพ่อ
ครับ ดินดินมันสิผงเลยเด้
อืม แสดงว่าเขาสิกินธาตุอาหารได้ดีแม่นบ่ใส่โดโลไมต์ปรับปรุงดิน
ครับ
มันมันมันก็เลยงามขึ้นมาเลยบ่พ่อ
ครับ
อืม
ผมยังไม่ได้เอาปุ๋ยคอกมาใส่เลยนี่ผมปุ๋ยปุ๋ยคอกก็ซื้อมาแล้ว ปุ๋ยคอกใส่หดน้ำ
ใส่ ส่วนมากสิใส่ปุ๋ยคอกเนาะ
ครับ
อืม
เจ้าของแปลงพิรัตที่ว่าอยู่ไอ้พุ่นต้องให้เรา เลี้ยงต้นไม้พี่เลี้ยง
เอาเพื่อกัน
ไม่พี่เลี้ยงตายหนีกาผักหวานเหมือน
<laughs>
โอ้ย
แม่นอยู่ค่ะต้นพี่เลี้ยงตายผักหวาน
ไม่พี่เลี้ยงแล้วตายหนีเหมือนไหม
ไปเบิ้งอันนั้นต้น
เอาไปที่ตายครับ
ผักหวานตายแล้ว
ไปเบิ้งไปเบิ้งของผมต้นหนึ่งอยู่หันปลูกปลูกความมูเลย
ผักหวานย่างได้ไม่พี่เลี้ยงตายต้องให้เราเลี้ยงไม่พี่เลี้ยง
อืม
พี่เลี้ยงมันตายนี่จากนะ
ไม่เท่านี้
ตายบ่
บ้านยังก่อน
บ่ขึ้นเลย
บ่
ที่เข้าไปบ้านเป็นพาบอไหม
บ่ตายแต่มัน มันขึ้นขึ้นซ่านะ
แต่ว่าเราเป็น
ผ้าบัวครับ
เราเป็นต้นอัน
นี่ซุ่มนี่ปลูกปีกายนี่
ผัก ต้นแค่แหมพ่อต้นแค่มันตายไวนะ
ไม่พี่เลี้ยงแล้วตายทั้งแค่ทั้งตะโขบมันตายดีใจ
อ้าวมันจะตายแล้วมัน
เราก็เลย
บ้าเออ
พี่เลี้ยงเราตาย
เจ้ามันจะเป็นง่าย
ต้นไม้เราตายหมดเสียดาย
ตัวมันก็ตายอย่างไรครับนี่
สู้สู้บักตะกบบ่ได้
ตะขบมันอยู่โดนกว่าเนาะ
นี่ว่าซุ่มนี่ปลูกปลูกปี
อืม
ผมดีกว่าคน
กายไปเลย
อืม ไปเบิ่ง ไปเบิ่งต้นที่ปลูกโดยบ่มีพี่เลี้ยงติ
ผมดีกว่าที่สุด
ปลูกจะความซุ่มนั่นเลยนี่
โอ้บ่ไปบ่มาไสเลย
ต้นตะกบตายนี่จากมันนี่ผมผมมาปลูกใส่ไม้นี่
อ๋อ
ไม่พี่เลี้ยงตาย
โอ้ต้นตะขบตายเขาเลยบ่ใหญ่
เนี่ย แหงตายจังซี่แล้วเนี่ย
อืม
ไม่น้อมตายไม่น้อมตาย
แต่มันก็ มันก็บ่ตายนี่ ถ้าฝนตกมาปุ๊บมันสิแตกมาใหม่เพราะมันมีหากแก้วอยู่แล้ว
อ๋อมีหากแก้ว เขาสิหากินนำเขาแสดงว่าหากเขาสิไปกินนำตะขบเด้เนาะ
มันเดินน้ำน้ำหากตะกบไปได้นะ
อืม
แม่นมตายตายนะแม่นม
อืม
กันใจตาย
แต่ซุ่มอยู่รอนอยู่เงาตะกบมันงามเบิดอยู่นะ
โอ้แปลงเรา
อืม
ถ้าแม่น แม่นเฮ็ดในแปลงที่เป็นสับปะรดก็ได้เดะนี่เบิ่งทรงดินเขา
เราต้องใช้ด้วยอ่ะ
อืม
รอบหน้า